สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็ Unbox Review Buddyfight นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับ Buddyfight ที่เรา Review มาช่วงหลังๆ เพราะว่าอันนี้เป็น Overdrive นั่นเอง หรือเป็น format ที่รวมการ์ด New Drive กับการ์ดภาคเก่าเขาด้วยกัน ชื่อ format ว่า Overdrive นั่นเองนะครับ ก็จะใช้การ์ดได้ทุก ตั้งแต่การ์ดแรก ตั้งแต่ Buddyfight แรกจนถึง New Drive ล่าสุดเลย ซึ่งก็จะมี ban list ตามที่เขากำหนดมานั่นเองนะฮะสองกล่องนี้จะเป็น Fighter Deck เด็กพร้อมแข่งนั่นเองได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ จักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรนะครับ กับ The Chaos นั่นเองก็จะเป็น FD 9 กับ FD 10 นะฮะ ก็จะแบ่งเป็น 2 คลิปนะ คุณพ่อลงวันเดียวไปเลย 2 คลิปก็ ดูไรเทหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรก่อนนะฮะ ก็จะเป็น Overdrive นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็น OD นะฮะ Buddyfight OD แล้วก็ FD 9 เป็น Fighter Deck นะครับ deck พร้อมแข่งไม่ใช่ deck พร้อมเล่นนะ แล้วก็หน้ากล่องเป็นการ์ดใบใหม่นะครับสำหรับซับจักรพรรดิสายฟ้าโดยเฉพาะเลย ด้านหลังก็จะมีนี่มี ban list ให้ดูนะครับ มีรายชื่อการ์ดอะไรพวกนี้นะครับ มีการ์ด8 58 ใบในชุดนั่นเอง มา แกะกันเลยนะฮะ ก็มันจะเป็นกึ่งกึ่ง TD มันเป็น TD ที่สมบูรณ์กว่า TD เพราะฉะนั้นก็จะมีการ์ดของใช้แล้วก็มีสุ่มหลังกล่องด้วยนะครับ อึ๊บในนี้มี playmat ให้ด้วยนะ ก็ใช้ของ New Drive ไปได้ อัปเดตยัง อัปเดตล่าสุดยัง น่าจะอัปเดตแล้วนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดยัง ขอแอบดูหน่อย นี่มี Ultimate Mon แล้วอัปเดตแล้วนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ มี ability ใหม่นะครับ แล้วข้างหลังให้สับ Buddyfight กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้ให้มาสักพักแล้ว เพราะว่าก็น่าจะมีกันเยอะแล้วนั่นเอง หลังกล่องเป็นสุ่มนะครับหนึ่งใบเนาะแล้วก็หน้ากล่องก็เป็นฟรอยนะครับ อันนี้เป็นการ์ดสุ่ม แล้วก็มีน่าจะมีการ์ดรีให้ด้วยเนาะ อ่ะ มาเก็บการ์ดสุ่มไว้ก่อน จับแล้วเป็นฟอยล์สากนะฮะ การ์ดใบใหม่ โอ้โอ้โอ้ ให้มากี่ใบเนี่ย นึกว่าให้ใบเดียว โอ้ ให้มา5ใบเป็น buddy เลยนะฮะ กับการ์ดใบใหม่ของชุดนี้นั่นเองให้มา5ใบนะ เป็นฟอยล์หน้ากล่อง1ใบนะครับ เจ้าหญิงอัศวินสีชาติแห่งภาคี ตะวันอัศนีเฟร เป็นการ์ดใบใหม่ Dungeon World กับ Magic เป็น Duo World นะครับ ติดกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า ติดอัศวิน ติดนิทาน ติดเจ้าหญิง ติดทุกอย่าง เป็นไซส์1 5,000 2 คี5,000 call ได้ turn ละ1ใบนะครับ แล้วก็ call cost จ่าย1 gauge ช่องซ้ายหรือช่องขวา duo คู่กับอัศวินเอลแห่งภาคีตะวันอัศนีเอเดน เราสามารถมีดูโอของการ์ดนี้ ในช่องเดียวกันได้อีกหนึ่งใบ และการ์ดนี้และดูโอ ของการ์ดนี้จะไม่ถูก rest จากความสามารถคู่แข่งนะฮะAbility per turn counter active เจ้าหญิงสีชาติใน turn เล่า ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกอง เอาลง drop zone หรือเอาเข้าสู่ soul ของ item สับกอง จากนั้นใน turn นี้ การ์ดนี้บนสนาม ชื่อ world การ์ดนี้จะนับว่าเป็นชื่อเดียวกับการ์ดใบนั้นด้วย และเราจั่วไม่เกิน2ใบถ้าเกิดว่าคนเนี้ยสามารถให้ตัวเองมี3 world ได้โดยการเอา การ์ดหนึ่งใบลง drop หรือเอาเข้า soul อาวุธนั่นเองเก่ง ทำให้มี world 3 world ได้กับไรเทนี่คือโคตรเก่งนะไม่ใช่ว่าเก่งเฉยๆนะต้องบอกว่าโคตรเก่งนะฮะ อันนี้เป็นการ์ดดูโอคู่กับ เฟรนะครับ ก็จะเป็นอัศวินเอลแห่งภาคีตะวันอัศนี เอเดน ไซส์หนึ่งเหมือนกัน 8,000 นะสองคีฮะ แล้วก็ 3,000 เป็น duo world เหมือนกันนะครับ dungeon กับ magic เป็นไรเท เป็นอัศวิน เป็นนิทานนะครับ call cost นำ monster หนึ่งใบจาก drop เข้า soul จ่ายหนึ่ง gauge duo คู่กับเฟรนะฮะ ในการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้ โจมตี monster คู่แข่งยกเลิกความสามารถ monster นั้น และคู่แข่งไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ ถ้าเกิดว่า มี counter attack มี penetrate ก็แตกหมดนั่นเอง และห้ามเคาน์เตอร์ด้วย แต่ว่าตีใส่มอนนะ ตีใส่เลือดเคาน์เตอร์ได้นะฮะ skill อีก skill หนึ่ง อัศนีสีชาติคำราม เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งบนสนามสำเร็จ หากเรามีการ์ดที่มีตัวต่างกัน3 world หรือมากกว่า heal 2เลือด หากเรามี world ต่างกัน6 world หรือมากกว่า ยิง2เลือดใส่คู่แข่ง ตัวมี triple attack oh god oh my ใส่4นะฮะ แต่ว่าให้มา2ใบเพราะฉะนั้นซื้อ2กล่องจะค่อนข้าง full นั่นเองนะครับ โอ้โหโคตรเก่ง triple attack แล้วตีมอนซ้ายบึ้ม ยิง2เลือด ถ้าในหลุมเรามี world 6 world ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก ตีซ้ายบึ้ม ยิง2เลือดได้โอ้โหแล้วยิงกลาง แต่ว่ายิงกลางก็ตีแค่2คีนั่นเองก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าเก่งมากๆ อันนี้ที่ทำให้เฟรเก่ง เพราะว่าเฟรสามารถเอา top เอาการ์ดจากกอง ใช่ไหมมันเอา top deck หรือการ์ดนะ ค้นหาการ์ดเพราะฉะนั้นเราสามารถหาใครก็ได้หนึ่งใบเข้า soul ให้ซัสึกินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเรือรบชั้นจักรพรรดิสายฟ้าซัสึกิเป็นไซส์5 12,300คี5,000การ์ดใบนี้บนสนามเราไม่ถูกทำลายไม่สามารถ ถูกยกเลิก skill ได้ แล้วก็เมื่อทำการ station นำ monster จาก drop ไม่เกิน2ใบเข้า soul นะครับ เมื่อจบ turn นำ monster คูทูเปอร์หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า จากสนามเราไม่เกิน 3 ใบเข้า soul once per turn counter นะครับ active ใน attack phase ของทั้งสองฝ่ายสามารถ call monster จาก soul ใบนี้จาก soul ของซัสึกิได้ 1 ใบ โดยจ่าย call cost มี soul guard station จ่าย3 gauge นะครับ ทำให้ ตอนนี้ก็ถ้าจะเล่นเป็นคู่เฟลเอเดนก็เล่นกับซัสึกิเพราะว่า เฟลมันสามารถเอา soul ช้อปปิ้งอะ ช้อปปิ้ง monster เข้า soul ได้เลย อันนี้ก็เป็นการ์ดที่ re-buddy มานะครับเป็นผู้นำ แห่งภาคีตะวันอัศนี บาลบัสดากอรอเยล re-buddy นะฮะไซส์3 15,000 2 คี7,000 call cost นำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเรา1ใบ ลง drop แล้วก็จ่าย2 gauge ใน turn เล่า การ์ดนี้บนสนามเราไม่สามารถถูกจับนอนได้จากความสามารถคู่แข่ง บนสนามแล้วก็รีมูฟโซน กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าไซส์ดั้งเดิมเป็น1ทั้งหมดบนสนามเราไซส์ลดลง1โอเคเล่นกับเฟย์ได้ แต่ให้มา2ใบนะก็เหมือนเดิมนำหาสองกล่องนะฮะ บนสนามหรือบนมือ มันชื่อว่าOverdrive Over อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก Overdrive อะไรสักอย่าง <laughs> ในนี้มีเขียนไหม โอเค ใน turn ของเรา remove การ์ดนี้และทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบ call กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองเราไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost สับกอง จากนั้นจนจบเกมนี้การ์ดทุกใบบนสนามเรามีบวกพลัง 10,000 บวก1 cri มี penetrate แล้วก็ triple attack เหมือนเดิมก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะฮะ บนสนามหรือบนมือก็สามารถใช้ได้ skill นี้ก็คือเหมือนกับ overkill overdrive overturn นั่นเองนะฮะก็จะเป็น over แบบใหม่เนาะ ของบัส ให้ ชื่ออะไรนะ มิเซเลียมานะมิเซเลีย Dual World Chaos นะเอ้ยไม่ Chaos Dual World ไลเทนะฮะ call cost นำเวทมนต์จาก drop 1ใบยัด soul จ่าย2 gauge Overturn ในช่วง main phase เราจ่าย2 gauge ยกเลิกความสามารถการ์ดทุกใบบนสนามแล้วก็เอาการ์ดทุกใบบนสนามบนมือ บน gauge แล้วก็ใน drop เข้ากอง แล้วก็ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจั่วคืนมา6ใบแล้วก็ชาร์จ2 gauge นะครับก็รีกองนั่นเองการ์ดสุดเก่งประจำภาคนะฮะ ให้ GB Panda ใบเก่งมา2ใบนะครับเป็นไซส์1นะฮะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือละ1ใบหากทำนำ monster size 2หรือสูงกว่าที่ติด bus หรือ item ไลเท จากกองไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกองบนสนามเมื่อกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นลงสนามเราสามารถ ออกจากสนามเราสามารถให้ตัวนี้ตายแทนได้นั่นเองก็ ลงมาหาของหาบัสเหมือนเดิม แล้วก็เป็น ตายแทนได้หนึ่งครั้งสเฟีย Ability Name per turn Secret Operation นะครับ เมื่อเข้าสู่สนามชาร์จ1 gauge heal 1เลือด ถ้ามี world อื่นต่างกัน2 world ได้ จั่ว1ใบนั่นเอง การ์ดฟาร์มในตำนาน เหมือนกันการ์ดฟาร์มในตำนานอีกใบหนึ่งนะครับ กับ Go Boost Ability Name per turn Split the Reward เมื่อลงสนามมีไรเทใบอื่น1ใบในสนามได้1 gauge 1จั่ว แล้วก็เมื่อมันโจมตีสามารถจิ้ม1ตัวบวก1คีได้ นี่ก็ใบใช้อีกใบหนึ่ง รักษาการจอมมารวิเนอา Ability Name per turn Yes I'm here เมื่อการ์ดนี้ทิ้งจากบนมือเราชาร์จ1 gauge หากบนสนามเรามี 12 72 เสาหลักหรือไรเทอยู่ เราสามารถเอาการ์ดจาก drop ใบนี้ขึ้นมือได้นะฮะ ก็ทิ้งและยกขึ้นมือได้1 gauge ด้วย นินจายอดนักชายอดนักหาของนะครับ นินจาคอนเน็กโทโมโนชินโทโมโนชิน Ability Name per turn BFF Sensor เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ดูการ์ดทั้งสามใบนำไรเทไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้กองนะฮะ เปิดสามหยิบหนึ่ง มังกรทมิฬนามู เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ ถ้าเราบนสนามเรามี world ซ้ำกันไม่ซ้ำกันสอง world หรือมากกว่า เลือก monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหนึ่งใบจาก drop มันเลือก monster จาก drop ไม่เกินหนึ่งใบที่ติดไรเท สามารถทำลายการ์ดนี้แล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็เอาใบที่เลือกขึ้นมือได้ ก็จะเป็นตัวตีช่องกลาง ตีเสร็จ บึ้มหยิบของชาร์จ gauge นั่นเอง อ่ะ อันนี้ใบใหม่นี่ ค้างคาวสีน้ำเงินนะครับ Ability Name per turn ไม่ใช่สีเหลืองสีน้ำเงินต่างหากล่ะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถความสามารถหรือค่า cost ความสามารถของการ์ดได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือด แล้วก็จั่วสอง Once per turn เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากเรามีบัสในชื่อบนสนาม บวกสองคีแล้วก็ได้ double attack เก่ง โคตรเก่ง อ่ะ มีค้างคาวสีฟ้าแล้วก็มีค้างคาวสีเหลืองด้วยนะฮะ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบได้หนึ่ง gauge แล้วก็มีหากมี Enemy Dungeon หรือ Enemy Dungeon Dungeon Enemy หรือไรเทใบอื่นได้จั่วหนึ่งด้วยก็ทิ้งชาร์จจั่ว ทำให้หลุมเรามีชื่อต่างอะไรพวกนี้นะครับ ใบนี้จะให้ใบอีกใบหนึ่งให้มาใช่ใบเดียวนะครับเป็น เวทมนต์ใหม่ของไรเทนะครับ พิธีแต่งตั้งแห่งภาคีตะวันอัศนีเป็น Dual World นะครับ แล้วก็ติดไรเทด้วย รายการนี้ได้หากใน drop เรามี world ชื่อต่างกัน6 world หรือมากกว่า แล้ว flag เราเป็นไรเท once per game จนจบจนมีคนแพ้คนชนะเล่นใช้ได้ครั้งเดียว เคาน์เตอร์นำการ์ดทุกใบบนมือและ drop เราทั้งหมดกลับเข้ากอง สับกองจั่ว4ชาร์จ4จากนั้นใน turn นี้เราไม่ได้รับความเสียหาย และไม่ได้รับผลของการแพ้เกมจากความสามารถของการ์ด กุญแจดอกที่หนึ่งด้วย oh my god โอ้โห โห แล้วก็รีมูฟการ์ดนี้ โห เอามาเล่นคู่กับ ดาโกอูโน่ได้เลยสิเนี่ย โหเก่ง แต่ว่าก็ใช้ยากอยู่เนาะ เพราะมันใช้ได้แค่หนึ่งเกมใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเองอะ ประกายดาบของเจ้าหญิงสีชาติ คอส cast cost จ่ายหนึ่ง life นะครับ card name per turn ใช้ turn ละครั้งนะครับ เลือกใช้หนึ่งอย่าง เราชาร์จ2 gauge จากนั้นดู gauge ทุกใบของเรา แสดง monster และ item จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ เอาขึ้นมือ หาก flag เราเป็นไรเท สามารถเปลี่ยนเป็นดู gauge ทุกใบ และนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแทนได้ก็คือ ถ้าเราเป็น flag Dark Dungeon หรือ Magic อะสามารถแอบดู gauge ได้ แล้วก็หยิบ monster หรือ item หนึ่งใบขึ้นมือ ถ้า flag เราเป็นไรเทเราสามารถ shopping gauge ได้เลยหนึ่งครั้งหนึ่งใบนั่นเอง หรือจะใช้อีก skill หนึ่งก็คือเคาน์เตอร์ ใช้ได้ในระหว่าง attack phase เราเท่านั้น call monster ไรเทไซส์1หรือต่ำกว่าจาก drop ไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ถ้าการ์ดนั้นมีความสามารถดูโอจะ call ได้ โดยไม่สน loyalty โอ้ god <laughs> ก็คือเอามาเล่นคู่กับ คนสองคนนี้ได้เนาะถ้ามีดูโอก็คือมีแค่สองคนนี้เนาะ เป็นหนึ่ง gauge ก็เอาคนนี้ก็ได้เพราะถ้ามี มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ call เฟลเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเฟลเป็น การ์ดสี่ใบใน deck เนาะ การ์ดฟาร์มชั้นเยี่ยมอีกใบนะฮะ ดาบราชันผู้พิชิต release จ่ายหนึ่ง gauge สองเลือด card name per turn จั่วตาม world ชื่อไม่ซ้ำกันก็ ในสนามมีห้า world ก็จั่วห้าใบอะ โล่ กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับรีบัดดี้ อันนี้เป็นรีเอสนะ ไล่ได้ในระหว่าง turn คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลาง แล้วเรามี กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าในสนามหากเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าสองใบหรือมากกว่า การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้เคาน์เตอร์ ยกเลิกความสามารถของการ์ด ยกเลิกการโจมตี ของคู่แข่ง แล้วก็ ต่อไปนี้ตามจำนวนยกเลิกการโจมตีจากนั้นทำความสามารถตาม world ต่างใน drop ถ้าต่างกัน2 world หรือมากกว่าได้1 heal 1 gauge 3 world ได้1ก็3 world ก็คือได้1 heal 1 gauge 1จั่ว ถ้ามี6 world จะได้1 heal 1 gauge 1จั่ว แล้วก็ ใน turn นี้ ความเสียหายที่ได้รับ ลดลง3หน่วย โคตรเก่ง มันบอกว่าใน turn นี้เลยอ่ะ โอ้ เก่ง อ่ะใบหาของอีกใบนะ Thunder Assault Lies นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่ re skill มาใหม่นะฮะ ใช้ได้ใน turn เราเท่านั้น once per game อีกแล้ว counter stand กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบบนสนาม และหากเราใช้ Overturn หรือ Overthrow หรือใบใหม่ก็คือไอเนี่ย Overdrive เหรอ อ๋อมันอ่านว่า Overdrive ไปแล้ว จั่วหนึ่งและ turn นี้ และใน turn นี้ monster ที่ stand ทุกใบ จะสามารถโจมตีได้ใน Final Phase ก็จะเป็นท่าตีลุกทั้งบอร์ดอีกรอบหนึ่งนั่นเอง ใบสามัญประจำไรเทนะฮะคำสาบานเหล่านักรบ card name per turn charge gauge ตามจำนวน world ชื่อต่างกันในสนามเรา แล้วก็ heal ตามการ์ดที่เข้า gauge ก็ตามนั้นนะฮะ ใบฟาร์มอีกใบหนึ่งนะ สุดยอดการปะทะบัสกาโอ card name per turn นำ monster ไรเท จากกองการ์ดเราไม่เกิน3ใบลง drop zone และสับกอง จากนั้นหากใน drop เรามีชื่อ world ต่างกัน5 world หรือมากกว่าได้ชาร์จ2 gauge 2เลือด จากนั้นถ้ามี world ต่างกัน7 world ได้2จั่วนะครับ Storm Spirit Call cost ทิ้งมือ1ใบ card name per turn ดูการ์ด top deck 5ใบนำไลเทหรือนำ monster ไลเทหรือ item ไลเท รวมกันไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge นะครับ ก็เป็นใบหาของใบนี้ก็ใบใช้อีกใบหนึ่งนะ ใบใช้รัวๆ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดง card name per turn ได้1 gauge 1 heal จากนั้นหากใน drop เรามีชื่อ world ต่างกัน3 world เอา drop 1ใบขึ้นมือ ถ้ามี world ต่างกัน6 world ได้จั่วด้วย ใบฟาร์มยอดเยี่ยมใบนี้เป็นใบเก่าเนาะเครื่องบรรณาการแห่งจักรพรรดิสายฟ้าลายนี้หากเราเป็น flag ไลเททำได้หนึ่งอย่างจากสองอย่างนะครับ ได้ชาร์จ3 gauge หรือ heal 3เลือดลาวอยใบนี้ใบลักเลย cost ทิ้งการ์ดบนมือละหนึ่งใบหรือมากกว่าเคาน์เตอร์ใน turn นี้ การ์ดทุกใบบนคู่แข่งจะลบพลัง 3,000 ลบ defense 3,000 ลบ1คีตามการ์ดที่เราทิ้งไปนั่นเอง เวทเซตสุดแกร่งนะฮะ เป็น Black Sand Castle เวทเซตนะครับไกลเท่ทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกยกขึ้นมือได้จากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง counter active ใน turn คู่แข่ง หากเรามี world ชื่อต่างกัน2 world ในสนามและคู่แข่งตีเข้าเลือดเราสามารถรีมูฟการ์ดนี้ เพื่อลดความเสียหาย 3 หน่วยได้จากเวทเซตนะ ให้หมัดตะวันอัศนีซันเบดมานะครับ ก็จะใส่คู่กับซัสกิเนาะ item 5,002 คีนนะครับ equip cost นำไลเท 2 ใบจาก drop เข้า soul จ่าย1 gauge การ์ดที่มีตะวันอัศนีในชื่อทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกเด้งขึ้นมือ ไม่สามารถถูกยกเลิกความสามารถได้ก็เล่นกับบัสเล่นกับเฟเล่นกับใบใหม่ได้นั่นเอง หากการ์ดบนสนามเรามีบัตในชื่อการ์ดนี้บวกพลัง10,000 once per turn counter active ใน attack phase ทั้งสองฝ่าย call monster ไรเทหนึ่งใบหรือ ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า จาก drop ไม่เกินหนึ่งใบหรือจ่าย call cost มี double attack soulguard ก็อยู่ที่ว่ามือเราขึ้นเป็นซัตสึกิหรือว่าขึ้นเป็นหมัด ถ้าขึ้นเป็นซัตสึกิก็เอาการ์ดเข้า soul ถ้าขึ้นเป็นหมัด คุณก็เอาการ์ดลง drop จาก skill ของน้องเฟรนะฮะ หอกสายฟ้าสถานสวรรค์ X Tempest Ultimate Buster นะครับ ก็ไล่ได้เมื่อโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้มีบัสในสนามใส่ item อยู่ cast cost จ่าย 12 gauge เกจจะลดลง 1 ต่อการตี 1 ครั้ง สร้างความเสียหาย 20 เลือดนั่นเองก็หอก 20 เลือดในตำนาน อุ๊ย อะ โอ้ ทำไมคุณ อันนี้คือ หรือว่า อันนี้เป็น flag ไรเทนะครับ ก็ ใช้ได้แต่การ์ดของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเท่านั้น แล้วก็มีมือ 7 ใบ มี 1 gauge แล้วก็เลือด 11 นะครับ ถ้าอย่างนี้ แปลว่าเราดวงดีหรือเปล่า หรืออะไรยังไง เราได้เฟ เราได้คู่ Legion เฟมา โอ้ my god แล้วก็ได้ โล่ S มาอีกหนึ่งใบ จะเป็นฟอยล์ปั๊มนูนทุกใบเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แบบสุ่มในกล่องก่อนนะคุณพ่อไม่ได้ดูของช่องอื่นมาด้วยว่าเขาได้อะไรกัน อุ๊ย oh god ก็ อ่ะเป็นฟอยล์ปั๊มนูนนะฮะ นี่อย่างที่เห็นนะครับ พวกนี้ก็เป็นฟอยล์ปั๊มนูนแล้วก็ปั๊มทองด้วยนะ อย่างของเอเดนเนี่ยปั๊มทองนะ โอ้สวยของเฟย์ก็ปั๊มเนาะปั๊มปะ อ๋อเฟย์เป็นปั๊มทองตรงนี้ โอเค ตามนี้เลยนะฮะ ก็ Format Overdrive มีแข่งอยู่เรื่อยๆเนาะไปติดตามตามเพจของไทยบัดดี้ได้เลยนะครับ ว่าแข่งอะไรยังไง ชุดเนี้ยคุณพ่อมั่นใจเลยว่าอะไรทีของใช้ล้วนๆ คือ หมดเนี่ยที่อ่านมาก็คือของที่คุณหน้าคุณตากันอยู่ทุกใบนะ ที่เราเล่นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรของไลเทนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ ไปจัดได้ เท่าที่เคยเล่นไลเทมา เท่าที่ดูมา คุณพ่อคิดว่า2กล่อง full มี2คนนี้ใหม่อย่างละ4มีบัส4มีพวก โทโมโนชิน3มี จีเพนด้า2ใบอยู่แล้ว มีมังไอ้นี่สี่ไอ้นี่4มีโกบูท4เหมือนเดิม หรือจะโกบูท3ซาเฟีย3ก็ได้ มิเซเลีย2โอเคแล้วซัสกิสัก2ก็ได้เพราะว่าเราใส่คู่กับหมัดก็อาจจะใส่ซัสกิ3หมัด2ซัสกิ3หมัด3ก็ได้ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับกับไลเทการ์ดออกแล้ววันนี้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับไปติดต่อสอบถามซื้อได้นั่นเองนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีคลิป Chaos ต่อเลยไม่รอนาน วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับติดตามเลย Chaos ต่อด้วยวันนี้คลิปนี้สวัสดีก่อนนะครับ